EA ตอกย้ำสู่การเป็นผู้นำนวัตกรรมพลังงานสะอาด พร้อมสนับสนุนแนวคิด Sustainable Beauty รับเทรนด์ความสวยแบบรักโลกภายใต้คอนเซ็ปต์ Go Green Clean Energy โดยมีนางสาวถิ่นไทยงาม ร่วมโปรโมทปักธงรณรงค์สร้างพฤติกรรมใหม่กระตุ้นการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะ ลดมลภาวะชุมชนเมือง ลด พี เอ็ม สองจุดห้า แก้ปัญหารถติด สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน โดยนายสมโภชน์ อาหุนัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือ EA พร้อมด้วยนายอมรทรัพย์ทวีกุล รองประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคณะผู้บริหาร ร่วมโปรโมทแคมเปญ EA Go Green Clean Energy โดยเชิญผู้เข้าร่วมประกวดนางงามถิ่นไทยงาม ลงพื้นที่ถ่ายทำแบรนดิ้ง เดินหน้าสร้างพฤติกรรมส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาด ยานยนต์ไฟฟ้าสาธารณะ รถ เรือ ราง เชื่อมโยงการเดินทางได้ไกลไร้มลพิษ
เอได้เตรียมต้อนรับคณะนางงามยังไงบ้างครับ แล้วก็มีจะพาไปชมอะไรยังไงบ้างครับขออนุญาตเลยครับ
อ่า อ่ะ โอเคครับ วันนี้ก็บริษัทนำนวัตกรรมที่เป็นเรื่องของเอ่อ ยานยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ ที่บริษัทได้พัฒนาแล้วก็ เอ่อผลิตแล้วก็จำหน่ายออกมาสู่ตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวรถเมล์ไฟฟ้านะครับเอ่อรถ mini truck ที่เป็นไฟฟ้านะครับ จริงๆก็มีเรือไฟฟ้าแล้วก็เอ่อตัวรถไฟไฟฟ้านะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราพยายามจะสร้างนวัตกรรมที่อ่าตอบสนองกับเทรนด์ของโลกในปัจจุบันก็คือในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ ก็คือ เอ่อยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราพยายามจะทำมาตลอดนะครับ แล้วก็เราพยายามจะเน้นความเป็นไทยลงไปด้วยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยใน Product ของเราหรือในนวัตกรรมทุกอันของเราเนี่ย เราพยายามจะเอ่อใช้นะครับหรือผลิตในประเทศไทยให้มากที่สุดนะครับ เพื่อ ส่งเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมในประเทศไทยให้สามารถเติบโตได้ด้วยครับ
และอย่างวันนี้ล่ะคะที่น้องๆมาร่วมกิจกรรมน้องๆจะได้ทำอะไรกันบ้างล่ะคะ
เอ่อวันนี้ก็จะมีโอกาสอ่าได้ลองอาทดสอบผลิตภัณฑ์ของตัวบริษัททั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมก่อนกล่าวเมื่อสักครู่ก็คือตั้งแต่ตัวรถเมล์ไฟฟ้านะครับรถแบบ mini truck ไฟฟ้ารถแล้วก็เรือไฟฟ้าแล้วก็รถไฟไฟฟ้านะครับเอ่อก็จะมีการทำกิจกรรมแล้วก็ช่วยส่งเสริมนะครับ ผมคิดว่าเอ่อตัวเวทีนางงามนี้เองก็เป็นเวทีที่มีผู้ให้การติดตามแล้วก็สนใจเนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วถ้าน้องๆเนี่ยได้มีส่วนช่วยในการอ่าโปรโมททั้งเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็เรื่องของนวัตกรรมที่เป็นยานยนต์ไฟฟ้าว่าไอ้วันนี้ในสังคมเราทั้งหมดนะในประเทศไทยหรือในกรุงเทพเนี่ย มันมีบริการหรือมียานยนต์ไฟฟ้าอะไรบ้างที่มันออกมาสู่สังคมแล้วเนี่ยเพื่อให้คนได้อ่ารับทราบนะครับ แล้วก็ อ่ามาลองทดลองใช้นะครับ มุมหนึ่งก็เป็นการส่งเสริมนะครับ ให้มันมีการใช้นวัตกรรมหรือบริการพวกนี้อย่างแพร่หลายมากขึ้นนะครับ แล้วทางอ้อมก็คือมันก็เป็นการช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
สวัสดีค่ะ พวกเราสาวงามที่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะ พูดถึงกิจกรรมในวันนี้หน่อยค่ะ จะไปอะไรบ้าง เห็นเก็บตัววันที่สองแล้วเนาะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ได้มาเยี่ยมชมที่บริบริษัท EA นะคะหรือว่า Energy Absolute ค่ะก็ได้ไปดูเอ่อยานยนต์ไฟฟ้ามินิบัสไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูเรือไฟฟ้ากันด้วยค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าดีใจมาก ๆ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าในประเทศไทยของเรามีปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะมาก ก็ถ้าเรามี อ่า ถ้าในประเทศของเรามียานยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น ก็คิดว่าน่าจะแก้ ช่วยแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ แล้วก็ อ่า จากในสำหรับส่วนตัวซินเวียเอง ปกติรถไฟฟ้าซินเวียก็เห็นแต่รถเก๋ง วันนี้ซินเวียได้มาเห็นรถเมล์ รถบรรทุก รวมถึงเรือ เรือไฟฟ้าด้วย ก็ตื่นเต้นมาก ๆ ค่ะ
ได้ เสริมอะไรไหม
อืม
ก็
ก็
อ่ะต่อเลย
ค่ะ
ก่อนเลย
ค่ะ ตื่นเต้นเช่นกันค่ะ รู้สึกว่าดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ได้มาเห็นยนตกรรมนะคะ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานสะอาดค่ะ นอกเหนือจากรถที่เราเห็นทั่วไปที่ใช้บนท้องถนนค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ
ค่ะ
แอมฝากความประกวดฝากวันประกวดรอบชิง
ได้ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แอมก็อยากจะขอเป็นตัวแทนของสาวงามทุกๆคนนะคะ ในการขอบคุณบริษัท EA ที่ให้พวกเราสาวงามทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเห็นในการผลิตพลังงานไฟฟ้า หรือไม่ว่าจะเป็นรถเรือ อ่า รถไฟฟ้า รถไฟที่ว่าใช้พลังงานไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ เป็นวันประกวดรอบตัดสินผู้เข้าประกวดนางสาวถิ่นไทยงาม แล้วเราจะได้รู้กันนะคะว่าใครคือผู้ที่ได้ครอบครองมงกุฎค่ะ